สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวัฒนายุวดีอลามชัย จากการที่ได้ศึกษาความรู้เรื่องการเลี้ยงปลาดุกทำให้ได้ความรู้ต่างๆ ดังนี้ค่ะ มีความรู้เรื่องสายพันธุ์ของปลา มีความรู้เรื่องโรคของปลา มีความรู้เรื่องการดูแลและให้อาหาร รู้วัสดุอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ่อเลี้ยงและการให้อาหารค่ะ ยึดหลักเงื่อนไขคุณธรรมคือ ต้องมีความรับผิดชอบในการเรียนและปฏิบัติกิจกรรมให้สำเร็จ มีความเสียสละ มีความตรงต่อเวลาในการให้อาหารปลาค่ะ ซึ่งการทำงานหลักการพอเพียงต้องเตรียมพร้อมเรื่องความพอประมาณต่อไปนี้คือ สถานที่เลี้ยงปลามีความเหมาะสมต่อการเลี้ยง ระยะเวลาในการเลี้ยงปลามีความสอดคล้องเหมาะกับพันธุ์ปลา การให้อาหารเหมาะสมกับขนาดตัวและปริมาณของปลา การเลี้ยงปลาดุกสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน ความมีเหตุผล เพื่อให้มีความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาดุก เพื่อให้มีความรู้เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์และวิธีการดูแลปลาดุก เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้เรียนนำไปปรับใช้และประกอบอาชีพในอนาคต โดยมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีคือ ศึกษาเนื้อหาใบความรู้ให้มีความเข้าใจ สอบถามปราชญ์หรือผู้มีความรู้เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น ศึกษาวิธีการใช้วัสดุอุปกรณ์สำหรับการเลี้ยงอย่างระมัดระวัง เตรียมความพร้อมก่อนการลงฐานทุกครั้งค่ะ ความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในการเลี้ยงปลาดุกให้มิติสี่ด้านคือ ด้านวัตถุเศรษฐกิจ ได้ปลาที่สดและสะอาดไว้ประกอบอาหารในโรงเรียนโดยไม่ต้องซื้อจากตลาด ด้านสังคม การทำงานเป็นทีม มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนและครู ด้านสิ่งแวดล้อม ถ่ายน้ำปลาเมื่อน้ำเริ่มส่งกลิ่นเหม็น และนำน้ำที่ถ่ายออกไปรดพืชผักเพื่อบำรุงดิน ด้านวัฒนธรรม เรียนรู้และสืบทอดภูมิปัญญาการเลี้ยงปลาดุกค่ะ
และนี่คือการสอนโดยบูรณาการ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของฐานการเลี้ยงปลาดุก ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ